สบายดีพี่น้อง สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่ข้างๆ เด้อ เฮาอยู่ไกลๆ เด้อ กำลังสิแห่ศพพี่น้องเอ้ย กำลังเคลื่อนเนาะ ครูบาเฮากำลังย่าง
อันแม่ขาวน่ะ 13 ผัวน่ะ 12
25 25 พี่น้อง พี่น้องเนาะมื้อนี้
มีผู้มาส่งแล้ว ใจ ฉันรอเธอ ฉันแชทไป ทำไมเธอไม่ตอบ ฮะ นั่งอยู่พวก
คนก็หลายหลายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้ามีตา ลูกชายเพิ่นก็เนาะ เป็นตำรวจเนาะ ลูกชายหมู่เฮานั่นแหละ เฮียนนำกัน เขาเจ้าจนได้เป็นเจ้าเป็นนาย เอ้า อ้ายค่ายก็มาบ่นะ แม่นติอ้ายค่ายเฮ้ย อ้ายค่าย
แม่น
อ้ายค่ายก็มา ลูกหลานเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องกันบ่อ้ายค่าย
ก็สิหมู่
จันขีดนี่แหละ ผัวจันขีดก็มา
จ้า เคยฮู้เลย แม่ขาว 12 ใช่บ่เฮ้ย บรรยากาศก็ใกล้ฝนอยากตกดีแล้ว มันจั่งบ่อ้าวปานใด
บ่าวเวียดนาม
พ่อใหญ่พามนำหน้านำทีมเนาะ เป็นไอ้สัปเหร่อเฮา พ่อใหญ่พามก็ได้ผ้าแพรงามเนาะ คล้ายๆ ฝนสิตกอยู่นี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพลงมานะคะ สวัสดีหลังไมค์พี่น้อง อันผู้หามนะกะเนาะ อยู่เทิง
มีไข้ มีวัตถุแนว มีทุกข์ มียาก มีหยังมีครับ เอา ช่วยกัน เอา ถือว่ามีแต่ทีมงานครอบครัวเนาะ เพิ่นเพื่อเอา
เฮือนกะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสูงเนาะ หัวคันไดพัดนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยยากต่อการเอาลงพี่น้อง
ไปงาม หมายความว่าเป็นให้นะ ถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นฟ้านี่เนาะ ลูกหลานเพิ่นแท้ๆ นี่เนาะ มีแต่ลูกแต่หลาน ลูกก็มีหลานก็มี นี่หลานเลยลูกที่สองก็ให้เป็นหลานเบิด ถือว่าพวกเฮาบ่ได้เกิดมาช่วยกันแนวเมา แนวมาเป็นรับผิดชอบเนาะ เอาคือไผบ่เด้อ เด้อ เด้อ เวลาเอา
ເອົາສົບລົງມາເພາະວ່າແດດພີ່น้อง ຕອນນີ້ເພາະວ່າຮົ່ມ ເອົາ ແດດແທ້ພີ່น้องບັດນີ້ເຮົາ. ໄອ້ດາມຈະຂີ່ລົດມາສູ່ເດີ້ ຂ້ອຍຊິຖ່າຍນີ້.
ເອົາ ຕອນນີ້ຖືວ່າເວລານາທີທີ່ເຮົາຈະໄດ້ເຄື່ອນສົບອອກມາໃສ່ລົດເນາະ ເພື່ອຈະຕ້ອງໄປ
ຂົນເຄື່ອງຂົນຂອງພີ່น้องเอ้ย
ຖືວ່າເປັນງານຊາປະນະກິດສົບຂອງພໍ່ເຮົາເນາະ ສຸດທ້າຍ ວິນາທີສຸດท้າຍເນາະ ຖືວ່າໄດ້ຈາກລູກຈາກຫຼານຈາກຍາດຕິພີ່ນ້ອງໄປ.
ຕອນນີ້ກໍຜູ້ເບື້ອງທ້າຍນີ້ກໍບໍ່ແຮງແລ້ວພີ່น้อง
ມັນຮ້ອນແດດ.
ລົດມັນກໍຈັກຈະໄດ້ລົດໄປທາງ
ນີ້ກໍໃຫ້ແມ່น้องเท็นพี่น้อง ທາງຫຼັງກໍຫຼາຍ ຄົນກໍຫຼາຍໆ ພີ່น้อง ส่งสกานเนาะ ຄົນກໍຫຼາຍໆ พี่น้อง ส่งสกานหลายเนาะ ຄົນກໍຫຼາຍໆ พี่น้อง ວັດເນາະ.
ຄືນນີ້ 5 ໂມງກໍເມືອ.
ກໍຕີນແປ ເລີ່ມຕໍ່ພີ່น้อง ก็สิฮอดที่ปราสาท คนก็หลายๆ พี่น้อง ไปฮอดที่ปราสาทแล้วก็ไปส่งสกานพี่น้อง คนก็หลายๆ พี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วจ้า แดด แดด
ขยายกล้องโลด
โพดโพพี่น้อง คนหลาย ส่งสการพี่น้องเอ้ย
อลังการพี่มันถึงทางเลย เออ
ส่งสการจ้า โอ้โห รถเนาะ
เบิ่งแต่มันเรื่องได้นะ มันอยากนอกด้วย จอย มึงนึกว่ากูเบิ่งมึงขนาดนั้นนะพวก
สมตื่นพี่น้อง เพิ่นก็มาส่งสการกันหลายๆ พี่น้อง
หมู่พ่อของเพิ่นน่ะ เอ้ย หมู่พ่อของหมู่เฮา
แม่
จะได้ดำหน้าจะไปแห้งแล้ง คนหลายเพราะว่า
หลายเกินเนาะ
โอ้ มีแฮงเด้ ลมมานะ
ลมมามีแฮงเลย คนก็หลายเลยป้า
เนียนเก็บ เนียนเก็บ ไปว่าเส้นเนี่ย เนี่ยก็เก็บตัว
คนหลายเนาะ คือฝนสิตกเนาะ ยามแบบเจ้าเอาลงไว้นะ ยามฝนห้ำเด้
ฮอดปราสาทแล้วพี่น้อง กำลังทำพิธีเนาะ คนก็หลายหลาย พ่อใหญ่พราหมณ์
ເປັນຈັ່ງໃດເດີ ທີ່ທາງຄູບາເຮົາແດ່ເນາະ ທາງ
ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຈະປ່າຈະເຜົາ ວາງກ່ອນ.
ເປັນລຳດັບໃຈພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ.
ແດດອອກມາອີກແລ້ວບາດນີ້.
ສົງໄສເພິ່ນເວົ້າໂຄສົກນີ້ເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າໄປວາງຂໍເລກຂໍເບີນຳເພິ່ນແດ່.
ຂໍເລກຂໍເບີວ່າຊັ້ນ ພໍ່ບ້ານວ່າ.
ເອົາ ຖືວ່ານອກຈາກພີ່ນ້ອງເຮົາພາຍຫຼັງທີ່ວ່າໄດ້
ວາງດອກໄມ້ຈັນພີ່ນ້ອງຕາ ທູບທຽນເຮົານັ້ນລະ.
ຕາງໜ້າແກ່ທາງເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ກໍບໍ່ມີຫຍັງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ກໍມີແຕ່ຄຳຂອບອົກຂອບໃຈໃຫ້ແກ່ບັນດາທ່ານທຸກພາກສ່ວນ ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍ
ຮະ
ທີ່ໄດ້ສະຫຼະເວລາເງິນໃຫ້
ຈົວຕຳແມ່ອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງ ເດືອນນີ້ເລກຫຍັງເດືອນ?
ໃນໂລງ
ເລກຫຍັງ?
115.
ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງເດືອນ 115.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຈຸດທູບໃນໂລງ.
ຕົວໃດ?
531.
ເລກຊ້າງ
ບໍ່ເລກ 1 ກັບເລກ 7 ແລ້ວ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເລກເດັດເດີພີ່ນ້ອງ 1551 1331.
ເມື່ອວານນີ້ລະເຂົາຈູດນະ 088.
ກໍອອກເລກກະຕ່າຍ 48 ເລກກະຕ່າຍ.
ເລກອອກ 6 ເລກ 6 ໂມງຫັ້ນເດ້ 08.
ມື້ກ່ອນນະກະ ລູກຊາຍເພິ່ນນະ ໝູ່ເຮົານະພີ່ນ້ອງ ເຫັນຝັນ ເອີຍ ບໍ່ວ່າເຫັນຂີ້ເຂັບແລ່ນຂຶ້ນ ມື້ເພິ່ນເສຍນະ ກະອອກຂີ້ເຂັບ 60. ຄືວ່າເພິ່ນໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາບຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ລາວມັກເລກ.
ພໍ່ໃຫຍ່ນະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ລາວມັກຄືຫຍັງ?
ໃຜ? ເພິ່ນອ້ວນເນາະ. ອັນຢູ່ປາກເຊບໍ່ເຮີ້ຍເຈ້?
ແມ່ນໄປທ່ຽວໄປແວະພັກເຮືອນລາວກໍໄດ້ເນາະ.
ຈັກປາກເຊຕົວໃດ?
ໃສ່ 15551.
ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງໆເຮົາໜ້ອຍ ຈັກກະລອມເຮັດຫຍັງດອກ ສຸມຫົວກັນຫຍັງດອກ. ພໍ່ໃຫຍ່ຟາມສັ່ງໃຫ້ແມ່ຊີໄປຖ່າຍຢູ່ລົດບໍ່? ແມ່ນ້ອງເດືອນອອກນອນນາແລ້ວບໍ່?
ນອນເປັນທິດແລ້ວແມ່ເຖົ້າ. ເອົາໄປແລ້ວເຈົ້າສີດຳ.
ຍັງ.
ເຖົ້າດຳກ່ອນຫຼານ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງເດືອນພາດຳ ພານ້ຳກາ ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກະສູບນ້ຳໃສ່ເມື່ອວານນີ້.
ຄືວ່າຕົກກ່ອນເຮົາ.
ກໍແລ້ວມັນລ້າງແລ້ວ ໃສ່ປຸ໋ຍໃສ່ນ້ຳເມື່ອວານແລ້ວ.
ເຮົາກໍຝົນຕົກເລີຍຊິແປະໄປນຳ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ແປະແຕ່ແມ່ເຖົ້າດຳນຳຫຼັງ.
ອັນນີ້ກໍຊິແປະ ບໍ່ ອັນນີ້ຄັນ ອັນນີ້ກໍຊິແປະກັນແລ້ວ ຄັນຝົນມາບາດນີ້ນະ ເພາະວ່າເຮົາໃສ່ປຸ໋ຍແລ້ວເດ້.
ມັນຄຶ້ມໆຢູ່ ມັນຫາກບໍ່ຕົກ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
พี่น้องก็ได้ยินว่า 66 ก็หาอยู่ซั่น คนหลายดีเนาะ สาแดก กำลังยืนถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปถ่ายกับจวนเอาเองกันนะเฮ้ย เจ๊ เจ๊ คนใด หล่อๆ นะ บ่ได้ไปถ่ายคู่กับจวนเนาะ หมู่กัน หนาหนานะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังสีอันนี้เนาะ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว เกิดมาเป็นสุขเทวดาสวรรค์ชั้นฟ้าบัดนี้ เอ้ย เอ้ย
สามารถซูมเขาได้ สามารถซูมเขาได้
มื้อนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้องจ้า